สวัสดีค่ะกลับมาอยู่ในช่องของ LYnly พาเปิดนะคะ วันนี้กลับมาในหัวข้อ topic ที่ว่า ทำยังไงนะคะถึงจะได้เจอกับเธอนะคะ คลิปนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่โสดอยู่นะคะ คนที่กำลังเฝ้ารอความรักอยู่นะจ๊ะว่าจะทำยังไงดีถึงจะได้เจอทำยังไงดีเขาถึงจะมานะคะ การอ่านครั้งนี้นะคะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงก็ต้องขออภัยมาในณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะมีไพ่มาให้เลือกทั้งหมด 4 กองนะคะกองที่ 1 นะคะกองที่ 2 กองที่ 3 กองที่ 4 นะคะ ตั้งสมาธิดีๆนะคะ แล้วก็ถ้าดึง กองไหนดึงดูดสายตาเรามากที่สุดเลือกกองนั้นนะคะ สิ่งสำคัญเลยใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถทักมาได้ที่ Facebook นะคะ LYnly พาเปิด แล้วก็เดี๋ยว IG เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะ แล้วอย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ แล้วคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้นะคะ โอเค พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันกองที่ 1 กันเลยจ้า โอเค มาถึงกองคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ ขออนุญาตนะคะ เป็นตัวแทนสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู energy กันก่อนนะคะ ว่าตอนนี้ ความสัมพันธ์ของคุณโสดมานานหรือยังเหงาแค่ไหนนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูว่าทำไงเราถึงจะได้เจอกับเขานะคะ โอเค อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนของคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ โสดมานานพอสมควรเหมือนกันนะคะ เป็นเพราะว่าตัวเองเนี่ยเรื่องเยอะนะคะ เรื่องเยอะและเลือกเยอะนะคะ เลยโสดมาค่อนข้างที่จะนาน ถามว่ามีเหมือนกับว่าตอนเนี้ยมันอยู่คนเดียวมานานจนมันรู้สึกว่ามีความสุขกับตัวเองแล้ว รู้สึกฟีลกู๊ดแล้วที่ได้อยู่อย่างนี้ที่มีความสัมพันธ์แบบนี้ มีคนเข้ามาคุยบ้างนะ เอาจริงๆ เหมือนกับว่ามีคนเข้ามาคุยบ้าง แต่ก็แบบคุยให้มันผ่านๆไปไม่ได้สนใจอะไร หรือใครบางคนในที่เนี้ยอาจจะคุยเยอะประมาณนั้น แล้วเหมือนกับว่าตอนเนี้ยคุณจะพูดยังไงดี คุณอยู่กับตัวเองได้ค่อนข้างดีแล้วอะค่ะในตอนนี้ แล้วทำไม คุณถึงอยากจะมีแฟน อยากจะมีใคร ทำไมคุณถึงเลือกเยอะคะ ทำไมคุณถึงเลือกเยอะ กลัวการโดนหักหลัง คนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ คุณกลัวการโดนหักหลัง กลัวการโดนนอกใจ มีอะไรที่ปิดบังคุณ คุณกลัวว่าจะเจออะไรที่มันเป็นแบบเก่าๆ แบบเดิมๆ ความรักแบบเดิมๆ เจอผู้ชายที่ไม่จริงใจ เจอคนที่ไม่จริงใจ คุณเลยเหมือนกับว่าลังเลว่าจะเอายังไงดี จะอยู่อย่างนี้ดีไหม หรือว่าจะมีแฟนดี อะไรประมาณนี้ แต่ดูจากไพ่แล้วเนี่ย ตัวคุณเหมือนกับว่า ถ้าเข้ามาดีก็คุยได้ แต่ถามว่าจะให้ไปจีบใครก่อนไหมเนี่ย ไม่นะ คุณเหมือนคุณคนที่เลือกไพ่กองนี้เจ็บมาเยอะจนกว่า จนกระทั่งคุณได้มาเป็นตัวของคุณในตอนนี้นะคะ เนี่ย หรือบางท่านอาจจะยังมีเรื่องอะไรที่อยู่ในใจยังไม่ได้รับการแก้ไขได้ 100% หรือว่ายังไม่ได้ move on ได้ 100% เนาะ โอเค มาดูกันค่ะ มาดูกันว่า ทำยังไงนะคะ คุณถึงจะได้เจอกับเขานะคะ ความรักที่คุณเฝ้ารอ ทำยังไง เลิกคิดมากค่ะ เลิกคิดมากนะคะ แล้วก็ ตอนนี้คุณอาจจะอุดมสมบูรณ์ไปหรือเปล่านะคะ อาจจะอ้วนไปนิดนึง น้ำหนักขึ้นหรือเปล่า หลังจากที่อยู่ตัวเองมานานตามใจปากนะคะ ก็ ลดน้ำหนักลงนิดนึงก็จะดีนะคะ เพราะหุ่นของคุณตอนนี้คือ สลาตันพอสมควรเหมือนกัน ไม่ได้สลาตันแบบน่าเกลียดนะ อารมณ์ประมาณแบบก็ดี ก็หุ่นอวบดี กำลังสวยนะคะ แต่ว่าให้ลดในเรื่องของ อุดมคติหรืออะไรที่มันแบบเกี่ยวกับความรักหรืออะไรเก่าๆอะค่ะ ลบๆมันทิ้งไปแล้วก็มองความรักในแบบใหม่ๆนะคะ เนี่ยเอาเนี่ย พูดถึงปุ๊บก็มาเลยนะคะ The Hangman ก็คือแบบ ลองมองมุมใหม่บ้าง ลองมองอะไรใหม่ๆบ้าง ลองเปิดใจให้กับตัวเองบ้างนะคะ อย่าไปยึดติดนะคะ อย่าไปยึดติดกับอะไรที่มันเป็นอะไรที่มันเดิมๆเก่าๆนะคะ ลองใหม่นะคะ ความรักดีๆมีเข้ามาแน่นอนนะคะ อย่างที่คุณหวังจะมีแน่นอน คุณก็แค่ต้องลองเปิดใจนะคะ ลองเปิดใจแล้วก็อย่าตีโพยตีพายไปก่อนไข้นะคะ แล้วความรักดีๆจะเข้ามา ทำยังไงถึงจะเข้ามาคะ ทำยังไง มี เอาจริงๆ ถ้าเกิดคุณลดเรื่องสเปคของคุณลงได้ ลดเรื่องสเปคของคุณลงได้ แล้วก็ลองเปิดใจให้มากกว่านี้ คนดีๆมีรอเข้ามาอยู่นะคะ แล้วในบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นความรักเก่าๆ ความรักเดิมๆนะคะ อาจจะได้กลับมาคืนดีกันอีกครั้ง แต่เขายังกล้าๆกลัวๆลังเลอยู่ว่าจะยังไงดี จะเข้ามาดีไหม ดูเหมือนตอนนี้คุณอาจจะปิดใจพอสมควรเหมือนกัน เขาเหมือนอยากกลับมาเติมเต็ม หรือว่ากลับมารักคุณในแบบที่เคยเป็น หรือว่าในตอนนั้นเขาอาจจะยังไม่ได้รักคุณได้มากมาก 100% นะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเหมือนกับว่าในตอนนั้นเขาอาจจะยัง ไม่ได้รักคุณได้ 100% หรืออาจจะนิ่งเฉยใส่คุณหรือไม่ดีกับคุณ แต่เขาอยากที่จะกลับมาสานสัมพันธ์แล้วก็กลับมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ ขอให้คุณเปิดใจแล้วก็ ให้โอกาสเขานะคะ และนี่คือไพ่ของคนที่เลือกกองที่1 อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีจ้า โอเคค่ะ มาถึงไพ่ของคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ ขออนุญาตนะจ๊ะ ขออนุญาตนะจ๊ะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนของคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดู energy ของคุณกันก่อนนะคะ ว่าตอนนี้เป็นยังไงโสดมานานหรือยัง มีอะไรที่อยู่ในใจอะไรประมาณนี้ ว่าทำไมคุณถึงยังครองโสด เนาะ ว่าทำไมคุณถึงยังครองโสดหรือว่ายังกล้าๆกลัวๆในเรื่องของความรัก เอาจริงๆคนที่เลือกไพ่กองนี้เหมือนน่าจะกล้าๆกลัวๆในเรื่องของความรักนะคะ เอาจริงๆเหมือนกับ move on มาได้แล้ว แต่ว่ายังกล้าๆกลัวๆอยู่นะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้ energy ไพ่มันสื่อนะคะ <laughs> โอเค อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ มา เดี๋ยวมาเริ่มกัน ขอดู energy ของคุณนะคะ โอเค The Wheel of Fortune เด็กถือเหรียญ โอเค ห้าใบนี้ก่อนเนาะ คนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ น่าจะเป็นคนที่เชื่อในรักแท้นะคะ เชื่อในรักแท้ แล้วก็อาจจะ เหมือนกับเชื่อในเรื่องของพรหมลิขิตนะคะ แล้วก็รอให้ทุกๆอย่างมันจัดสรร ในตอนนี้คุณก็เหมือนกับว่ากำลังโฟกัสอยู่กับตัวเอง น่าจะพ้นผ่านเรื่องราวแย่ๆ เรื่องราวอะไรได้มาสักพักแล้วนะคะ แล้วก็เหมือนกับตอนเนี้ย คุณกำลังรอนะคะ คุณกำลังรอให้ใครสักคนเข้ามาที่จะมาดีกับคุณอะไรอย่างนี้ หรือเป็นคนที่คุณชอบนะคะ แต่ว่าไพ่ใบนี้สองดาบมันขึ้นมาเหมือนกับว่าตัวคุณเองอ่ะ อาจจะยังไม่ได้เปิดใจ 100% นะคะ หรืออาจที่จะยังแบบ จะเลือกดีไหม จะเลือกที่จะคุยดีไหม หรือว่าจะยังไงดีนะคะ เอาจริงๆคุณลองเปิดใจดูนะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้น่าจะต้องลองเปิดใจดู หรือว่าลองคุยคุยไปก็ได้ ถ้าเกิดคุณยังไม่พร้อม หรือว่ายังคิดว่าเขาไม่ใช่ก็คุยคุยไปแก้เหงาได้นะคะ โอเค มาดูกันว่าอะไรที่มันเป็นปมในใจคุณที่ทำให้คุณไม่กล้าเปิดใจ หรือ อะไรที่ทำให้คุณยังไม่ได้มีแฟนใหม่ The Magician นะคะ The Lover เนี่ยจริงด้วย เชื่อในรักแท้ กลัวแฟนมีคนอื่น กลัวแฟนคนมีคนอื่น อะไรประมาณนี้ แล้วก็อาจจะเพราะว่ายังไม่ลืม บางท่านอาจจะยังไม่ลืมเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวอะไรที่มันเจ็บช้ำ หรือกำลังรอคอยให้ใครกลับมาหาคุณ เนี่ยค่ะ Justice กำลังรอคอยใครให้มาหาคุณนะคะ แล้วก็ยิ่งเหมือนกับว่ายังไม่พร้อมที่จะทำใจ ยังไม่พร้อมที่จะตัดตรงนี้ทิ้งไปนะคะ แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ โอเค มาดูกันว่าทำยังไงนะคะ คุณถึงจะได้เจอกับเขานะคะ ทำไงคนที่เลือกไพ่กองนี้ถึงจะได้เจอกับเขาคะ โอ้ย โอเคมา สี่เหรียญอยู่นิ่งๆนะคะ อยู่นิ่งๆ หยุดความรู้สึกเก่าๆ ความรู้สึกเดิมๆของคุณ เอ้ยไม่ใช่สี่เหรียญสี่ดาบ หยุดความรู้สึกเก่าๆ ความรู้สึกเดิมๆ อะไรที่มันทำให้คุณอยู่เฉยๆ stuck อะแบบว่านิ่งเฉยไปเลยในเรื่องของอารมณ์เนี้ย อยากให้คุณนิ่งๆในเรื่องของความรัก แล้วก็รอให้เข้ามา หรือว่าถ้าเกิดมีใครเข้ามาให้คุณเปิดใจนะคะ เพราะมันจะมีคนเข้ามานะคะเร็วๆนี้ ให้คุณเปิดใจ แล้วเมื่อคุณเปิดใจนะคะ จะสำเร็จนะในเรื่องของความรัก คนดีๆจะเข้ามานะคะ คนดีๆจะเข้ามาแอคแท็กคุณจะมาขายขนมจีบคุณนะคะ แล้วคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เขาไม่ใช่ใจร้อนอะเป็นอารมณ์เหมือนอะ บ้างานลุยๆอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองค่อนข้างสมควรเหมือนกัน เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะคะ และถ้าเกิดเขาเข้ามาเนี่ย คุณก็ อย่ารีรอนะคะ ที่จะตอบในเรื่องของความสัมพันธ์ ถ้าเกิดคุณชอบเขาคุณก็บอกไปเลย แต่ถ้าเกิดคุณไม่ชอบเขาคุณก็แค่เซบายนะคะ อย่าคิดเยอะ อย่าวิตกกังวลนะคะ ในความรักครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้น เชื่อใจนะคะ เชื่อใจตัวเองว่า ทุกๆอย่างมันจะดีขึ้น ความรักดีๆมีสำหรับเรา อย่ากลัวในเรื่องของการหักหลัง อย่ากลัวในเรื่องของ การปิดบัง เมื่อรักกันอย่าคิดมากนะคะ เมื่อรักกันแล้วอย่าคิดมาก คอยใส่ใจกัน ทุ่มเทเวลาให้กันนะคะ แล้วก็แชร์ความรู้สึกให้ดีๆกันต่อกัน ถ้าได้เจอนะคะ ถ้าได้เจอก็ ก้าวข้ามอุปสรรคไปด้วยกันนะคะ แต่ไพ่ใบนี้มันขึ้นมาเหมือนกับว่าตัวคุณเองคุณก็ต้องก้าวข้ามผ่านอุปสรรคในใจคุณเหมือนกันนะคะ คุณถึงจะได้เจอเขา เอาจริงๆ The Empress ขึ้นมาเนี่ย เหมือนกับว่าตอนนี้คุณพร้อมแล้ว คุณพร้อมทุกอย่าง แต่แค่คุณยังคิดวนอยู่ในเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆ อะไรที่มันยังไม่ได้ทำให้คุณได้ move on ได้ 100% นะคะ เมื่อคุณ move on ได้ 100% แล้ว ดีนะคะ ดี คุณจะสามารถมีความรักดีๆ มีความรู้สึกดีๆได้นะคะ แล้วคุณเหมือนจะได้ตายแล้วเกิดใหม่อะค่ะ จากความรักที่คุณไม่เคยคิดว่าจะได้ ความรักที่จะมีคุณก็จะได้ แล้วก็จะมีและได้เริ่มต้นใหม่ดีๆนะคะ โอเค และนี่คือไพ่ของคนที่เลือกกองที่2นะคะ ชอบไม่ชอบยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์พูดคุยกันในด้านล่างคอมเมนต์ได้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า โอเคค่ะ มาถึงไพ่กองที่3นะคะ ขออนุญาตนะคะ เป็นตัวแทนสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3กองนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูกันว่าทำยังไงคุณถึงจะได้เจอเขานะคะ มาดู energy ของคุณกันก่อนนะคะ ว่าจะเป็นยังไง มีอะไรอยู่ในใจหรือว่ายังคาความรู้สึกใครอยู่ข้างในหรือรอให้ใครกลับมาอยู่หรือเปล่านะคะ โอเค ก่อนไปดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากดูคอนเทนต์อะไรเนี่ย ลองกดเข้าไปดูในช่องได้นะคะ ทำไว้หลายอย่างเหมือนกัน ลองเข้าไปดูนะคะ ลองเข้าไปดูมีหลายคลิปเลย โอเคมา ขอดู energy ของคุณหน่อยนะคะ Queen of Swords คิดมากนะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้ค่อนข้างที่จะคิดมาก เป็นคนที่ จอมบงการนะคะ เป็นคนที่จอมบงการ เจ้าอารมณ์นะคะ แล้วก็บ้างานพอสมควร ถามว่าอยากมีแฟนไหม อยากมี แต่ เหมือนกับ ไม่ใช่เลือกเยอะนะ เป็นอารมณ์เหมือนกับ ความรู้สึกเดิมๆเรายังเคลียร์ออกไม่หมดอะ มันเป็นอะไรที่มันเดิมๆ คุณยังไม่ทิ้งมันไปอะ คุณยังไม่ทิ้งความรู้สึกเดิมๆ ความรู้สึกเก่าๆ คุณยังไม่ได้ move on คุณยังไม่ได้ move on จากความรักเดิมๆที่คุณเพิ่งผ่านมา คุณบอกว่าคุณ move on ได้แล้ว แต่ตัวเรามอง ตัวเราแล้ว สำหรับตัวเราเรามองว่ามันยังไม่ได้ 100% คุณยังเก็บเขาไว้ในใจ ยังรอให้เขากลับมา ยังมีเรื่องราวดีๆอะไรที่คุณยังนึกถึงเขาอยู่ เนี่ย The Star คุณรอคอยนะคะ คุณรอคอย รอให้เขากลับมา เหมือนบางท่านก็เหมือนอ้อนวอนนะคะ อ้อนวอนหรือขอให้เขากลับมานะคะ โอเค มาดูกันนะคะว่าถ้าเกิดเคลียร์ energy ตรงนี้ทิ้งไปเนี่ย ถ้าเกิดเคลียร์ energy ตรงนี้ทิ้งไปแล้วมันจะเป็นยังไง ถ้าคุณเคลียร์ energy ไพ่ทั้ง6ใบนี้ทิ้งไปแล้ว คุณจะเป็นยังไง 5เหรียญนะคะ มันอาจจะช้าหน่อย มันอาจจะช้าหน่อย มันอาจจะดูแบบยังไปไม่ได้มาก ยังอะไรไม่ได้มากสักเท่าไหร่ แต่เนี่ย คุณก็ต้องเข้มแข็งนะคะ คุณก็ต้องให้เวลากับตัวเอง ใส่ใจตัวเองมากกว่านี้ เข้มแข็งกับตัวเอง เชื่อว่าตัวเองทำได้ เชื่อว่ามันจะต้องเป็นไปได้นะคะ เด็กถือเหรียญมันช้าหน่อย มันนานหน่อย หรือมันอาจจะเป็นอะไรที่แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ในเรื่องของการที่จะ move on จากใครได้ แต่เมื่อคุณทำได้แล้วมันจะดีนะคะ สิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้น เรื่องราวดีๆมันจะมีนะคะ มันจะมาขึ้นเรื่อยๆ เพียงแค่ตัวคุณเองนะคะ เพียงแค่ตัวคุณเองก็ต้อง ยอมที่จะก้าวข้ามผ่านมันไปนะคะ ยอมที่จะก้าวข้ามผ่านมันไป เลิกจมอยู่กับอะไรเดิมๆ เมื่อคุณทำได้เนี่ย คุณจะกลับมาดูดีมีเสน่ห์อีกครั้ง ดูเร่าร้อนอีกครั้ง ดูคนอื่นภายนอกดูแล้วคุณจะรู้เขาจะรู้สึกว่าคุณเนี่ย ดูน่ามองน่าค้นหานะคะ เพราะ energy ของคนที่เลือกไพ่กองนี้น่าจะเป็น ชาว เป็นคนอะไรที่เกิดในราศีธาตุไฟหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่มี energy ธาตุไฟค่อนข้างสูงนะคะ เป็นคนที่ถ้าเกิดอารมณ์ดีก็จะมีเสน่ห์นะคะ โอเคมา ทำยังไงคุณถึงจะได้เจอกับเขานะคะ ทำยังไงคุณถึงจะได้เจอกับคนคนนั้น ทำยังไง โอเค มา ทำยังไงนะคะหนึ่งเลยคือให้เวลากับตัวเองนะคะใส่ใจตัวเองให้มากกว่านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอยู่เรื่องกินหรือว่าเรื่องการอะไรที่ทำให้ตัวเองได้มีความสุขนะคะแล้วก็ move on นะคะเดินออกมานะคะเดินออกมาจากสิ่งที่มันทำร้ายคุณเดินมาออกมาจากความทรงจำเก่าๆหรือการรอคอยใครนะคะ เดินออกมา แล้วคุณมันอาจจะหนักหน่อยมันอาจจะหนักหน่อยหรือต้องใช้เวลาหน่อยนะคะคนที่เลือกไพ่กองนี้คุณ เหมือนกับว่าถ้าคุณเดินกลับออกมาเหมือนกับ มันก็จะยังมีความรู้สึกเก่าๆว่าจะกลับไปดีไหมอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดคุณเดินออกมาแล้วแล้วก็ให้เวลากับตัวเองนะคะอย่า move on เป็นวงกลมนะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้นะจะปังจะมีความรักที่สงบสุขนะคะจะมีไม่ใช่สงบสุขถูกแล้วจะมีความรักที่สงบสุขแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันอยู่เย็นเป็นสุขอ่ะประมาณนั้น โอเค แล้วก็คือเหมือนกับ จะพูดยังไงเมื่อคุณทำตรงนี้ได้ก็คือใส่ใจตัวเองให้มากขึ้นกว่านี้เดินออกมาจากเรื่องราวเก่าๆมันอาจจะช้าหน่อยมันอาจจะนานหน่อยหรือมันอาจจะยากวนอยู่ในความรู้สึกตัวเองหน่อยแต่มันจะดีนะคะให้ตัวเองเหมือนกับคุมอารมณ์ตัวเองให้เป็นสุขให้เป็นสุขสงบหน่อยนะคะแล้วก็จะทำได้แล้วเขาจะเข้ามาเองแล้วคุณอาจจะได้เจอใครนะคะที่ทำให้คุณนั้นใจเต้นอีกครั้งนะคะเจอใครที่ทำให้คุณนั้นรู้สึกที่อยากจะเริ่มต้นใหม่กับเขาหรือว่า มีความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับเขานะคะ โอเคและนี่คือไพ่ของคนที่เลือกกองที่3นะคะชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะก็กลับมาอยู่ในกองที่4นะคะขออนุญาตนะคะเป็นตัวแทนของคนที่เลือกไพ่กองที่4นะจ๊ะ มา ก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะว่าทำยังไงคุณถึงจะได้เจอเขานะคะเดี๋ยวเรามาดู energy ของเราก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดู energy ของคนที่เลือกไพ่กองนี้ก่อนนะคะว่าอยู่ในสถานะไหนความสัมพันธ์ยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน แล้วก่อนอื่นเลยอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ขอดู energy ของคนที่เลือกไพ่กองนี้หน่อยค่ะ โอเค ทำไมอ่ะคนที่เลือกไพ่กองนี้ไม่เปิดใจหรอ คนที่เลือกไพ่กองนี้ไม่เปิดใจอ่ะ อยู่กับความรู้สึกเดิมๆความรู้สึกเก่าๆที่มันเป็นไปไม่ได้แล้วหรือมันจบไปแล้วบางท่านอาจจะจบไปนานแล้วเหมือนกันแต่ยัง move on ไม่ได้ ยังคิดว่าเขาจะกลับมายังให้ความหวังตัวเองยังเติมความหวังให้กับตัวเองว่าเขาจะกลับมาเขาจะกลับมาเขาจะกลับมาอยู่อย่างนี้ ไม่ดีเลยอ่ะ เนี่ยยังวนอยู่กับความรู้สึกเดิมๆอะไรเดิมๆบางคนก็ยังรออยู่บางคนก็กลัวความรักไปเลยนะคะ แต่แล้วก็บางคนอาจจะแบบอยู่ๆก็ห่างกันไป แล้วก็รู้อีกทีก็คือเขามีครอบครัวไปแล้วหรือว่าเขาแบบอยู่ๆก็มีแฟนไปแล้วแต่ไม่ได้บอกเลิกความสัมพันธ์กับเรา โอเค ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ล่ะ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ คุณเหมือนคุณเหนื่อยนะเอาจริงๆคนที่เลือกไพ่กองนี้เหมือนคุณเหนื่อยนะคะเหมือนพยายามที่จะ เขาเรียกอะไรเหมือนพยายามที่จะรั้งความสัมพันธ์ประคองความสัมพันธ์ และ ไม่เลือกความสุขกับตัวไม่เลือกความสุขของตัวเองแต่เลือกที่จะทำให้เขามีความสุขและกลับมาหาเรา มันเป็นไพ่ที่แบบ เขาไม่ได้สนใจคุณแล้วอะในตอนนี้เขาไม่ได้สนใจคุณแล้วเขา ทิ้งคุณไปนานแล้วเขาทิ้งความรู้สึกเก่าๆความรู้สึกเดิมๆหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มัน คาราคาซังอยู่ในตัวคุณกับเขาว่าเขาเลือกที่จะทิ้งไปแล้วแล้วเขา เนี่ยค่ะเขาอยู่กับตัวเองเขามีความสุขกับตัวเองเขาไปเจออะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค มาดูกันนะคะว่า คุณทำยังไงคุณถึงจะ move on จากเรื่องนี้ได้นะคะ สิ่งที่จะ move on จากตรงนี้ได้นะคะหนึ่งเลยคือ คุณต้องให้เวลากับตัวเองให้มากกว่านี้นะคะใส่ใจคนรอบข้างใส่ใจตัวเองทำตัวเองให้มีความสุขนะคะแล้วก็อย่าพยายามนึกถึงเรื่องราวเก่าๆนึกถึงอะไรเก่าๆนึกถึงอะไรเดิมๆแล้วก็ปล่อยให้เวลาได้พาคุณไปนะคะปล่อยให้เวลาได้พาคุณไปการ move on จากใครมันอาจจะนานมันอาจจะช้าบางคนอาจจะเป็นปีหรือบางคนอาจจะเร็ว3เดือน4เดือน มันต้องให้เวลากับมันนะคะคุณต้องกลับมาโฟกัสตัวเองมากกว่านี้และคิดว่าตัวคุณจะต้องมีความสุขยังไง คุณต้องลองมองอะไรใหม่ๆบ้างนะคุณต้องลองมองอะไรใหม่ๆหรือว่าเลิกยึดติดเลิกผูกติดอยู่กับใครนะคะ ต้องให้ตัวเองนะคะได้ไปเจออะไรดีๆเจออะไรที่มัน เป็นสิ่งดีๆอ่ะคุณต้องหมุนเขาเรียกอะไรอ่ะหมุนกงล้อแล้วไปต่อข้างหน้านะคะอย่าจมอยู่กับอะไรเดิมๆ โอเคทำยังไงคุณถึงจะได้เจอความรักครั้งใหม่ที่สดใสคะ ทำยังไงคุณถึงจะได้เจอความรักครั้งใหม่ที่สดใสมาดูกัน หนึ่งเลยคือคุณต้อง เหมือนกับปลุกไฟปลุกเสน่ห์ในตัวเองขึ้นมานะคะคนที่เลือกไพ่กองเนี้ยเอาจริงๆตัวเราเองอะมองว่าถ้าเกิดตัวคุณได้ไพ่ใบเนี้ยเหมือนกับ ตอนนี้คุณปล่อยเนื้อปล่อยตัวพอสมควรนะเหมือนกับว่าอดอะไรตายอยากพอสมควรบางท่านอาจจะกินไม่ได้นอนไม่หลับหรือบางท่านอาจจะแบบ นอยๆแบบไม่ค่อยได้ใส่ใจตัวเองสักเท่าไหร่ไม่ค่อยแต่งหน้าไม่ค่อยแต่งตัว โอเค และ คุณต้องกลับมาใส่ใจตัวเองให้มากกว่านี้นะคะ ต้องมาทำตัวเองให้สวยมากกว่านี้ หรือว่าต้องดูแลตัวเองหน่อยนะคะ พยายาม ไม่ต้องคิดแต่เรื่องราวเดิมๆ ใส่ใจคนรอบข้างก็ได้นะคะ ใส่ใจคนรอบข้างก็ได้ หรือว่า หาอะไรทำให้ตัวเองได้มีความสุขได้กลับมาแบบ มีความสุขอีกครั้ง เจอเพื่อนบ้าง กินข้าวบ้าง ดูหนังบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ออกไปข้างนอกบ้างนะคะ คนบางคนอาจจะออกไปข้างนอกออกไปแค่กายแต่ไม่ได้พาใจพาสายตาพาสมองออกไปด้วยไปพักผ่อนด้วยนะคะ แล้วก็วันหยุดที่ใกล้จะถึงเนี่ยคุณควรออกไปพักผ่อนนะดูจากไพ่แล้วเนี่ย ออกไปพักผ่อนให้ไปเปิดหูเปิดตาบ้างอย่าคิดมากนะคะ อย่าไปจมอยู่กับอะไรเดิมๆไปรับพลังงานบวกไปรับอะไรใหม่ๆบ้างนะคะ แล้วคุณจะได้เจอเขานะคะ แล้วคุณจะได้เจอเขาเจออะไรที่มันทำให้ตัวเองนั้นมีความสุขมากขึ้นจากสิ่งที่เป็นอยู่ และเขาจะมาในรูปแบบไหนเขาจะมาในอารมณ์เหมือนกับว่าเมื่อคุณทำ โอเคค่ะ ขอโทษทีนะคะ เมื่อกี้กล้องมันตัดนะ <laughs> ความจำมันเต็ม โอเคค่ะ ถึงไหนละ โอเค เมื่อคุณเขาจะเข้ามาในรูปแบบ เขาจะเข้ามาในรูปแบบที่ว่า เมื่อคุณทำใจได้ เมื่อคุณให้โอกาสตัวเองได้เมื่อไหร่ แล้วเขาจะเข้ามาเมื่อนั้นนะคะ เขาจะเข้ามาเองนะคะ แต่คุณต้องเลิกคิดมากก่อน ต้องมองมุมใหม่บ้างนะคะ ต้องมองมุมใหม่ มองอะไรใหม่ๆบ้างนะคะ แล้วเขาจะเข้ามาดูแลตัวเองให้มากกว่านี้นะคะ ดูแลตัวเองให้มากกว่านี้ ทำตัวเองให้หายเหนื่อยและมีความสุขกับตัวเองนะคะ เขาถึงจะเข้ามานะคะ โอเค จบกันไปนะคะ ทั้งหมดก็ชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็พูดคุยกันได้นะคะ ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ สวัสดีค่ะ